ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบตกปลามากและรักในการตกปลาเป็นที่สุด ผมจะชอบไปตกปลาและผมมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งคือการหาเหยื่อปลอม ผมพกเหยื่อปลอมไปในถุงพลาสติกอย่างดีและใช้เวลาในการหาค่อนข้างนานเพราะมันมั่วซั่วจนตาเบ็ดทิ่มนิ้วผม ผมก็ยังคงงุ่นง่านกับการหาเหยื่อปลอมที่จะเอามาตกปลาให้จงได้ แต่แล้วมันก็ไม่ได้ เพราะมันหายากและมั่วซั่ววุ่นวายไปหมด มันจึงทำให้ผมเครียดอย่างบ้าคลั่ง จนพระเจ้าได้เห็นใจผม และรอบที่สองผมก็ยังพลาด รอบที่สามเท่านั้นแหละ ผมได้มาเจอกับสิ่งสิ่งนี้ มันคือ ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งแสงมาให้ผม กล่องอุปกรณ์ตกปลา by แปดสิบแปด Fishing Camp ใส่เหยื่อปลอมได้ไม่เกะกะ ใช้ง่ายมีฝาปิดอย่างดีล็อกแน่น ชีวิตผมก็ง่ายขึ้นเยอะเลยจากการที่ผมต้องไปตกปลา ผมก็ใช้ถุงใบเดิมนั่นแหละ แล้วเอาเหยื่อออกมาดู มันทำให้ผมรู้สึกดีเวลาที่ผมเลือกเหยื่อปลอม ไม่ต้องเจ็บนิ้วโดนตาเบ็ดตำอีกต่อไป ผมก็แค่เปิดและหยิบเลือกใช้งานได้เลย จากนั้นผมก็นำมาเกี่ยวกับกิ๊บที่ปลายคันเบ็ดแบบนี้ เกี่ยวง่ายใช้ง่าย หาง่าย หยิบง่าย หายรู้ดูงามตา ถ้ากล่องเต็มเราก็ซื้อกล่องใบใหม่ เพราะว่ากล่องมันไม่ได้แพงเลย นี่ ผมก็ง่ายและสะดวกมากในการที่ผมจะไปตกปลาแค่นี้ผมก็พร้อมแล้ว ฝาปิดล็อกอย่างดี แน่นหนาไม่ต้องห่วงเขย่าไม่มีหล่นแน่นอน แม้แต่ผมจะทำหล่นกล่องก็ยังไม่เป็นอะไร หรือผมจะแกล้งโยนทิ้งไป เพราะโมโหเมีย มันก็ยังไม่เป็นอะไร เห็นไหมล่ะผู้ชม มันดีมากๆเลย ให้คุณมาใช้กล่องใบนี้เถอะ มันดีจริงๆนะ คุณเชื่อผมได้เลยว่ากล่องเนี่ยมันดีมาก พระเจ้าส่งกล่องมาให้ผมใช้ ผมก็ใช้มันนะ แล้วผมก็อยากจะบอกให้คุณใช้ด้วย เพราะของมันดี